Q&A ในทีมงานมีใครคิดจะลาออกไหมครับ รอดูแล้วกันครับผม รอดู ผมบอกได้แค่นี้ว่ารอดู Q&A แต่ละคนในทีมงาน My Mate Nate ใครทำงานมากี่ปีแล้วบ้างครับ Q&A ทีมงานคนไหนมาทำงานสายที่สุดและมาสายเป็นประจำ Q&A ครับ พี่มีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดนี้เด็กติดเกมไม่มีอนาคต Q&A ทีมงาน My Mate Nate เคยด่ากันบ้างไหมครับ รวมถึงพี่ก๊อฟด้วยครับ สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะ ผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับ ทั้งคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ผมการันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลาย ๆ อย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ช่องใหญ่ ๆ เขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคา 799 บาทนะครับบุคคลทั่วไป 999 บาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษา 799 บาท แล้วก็คนทั่วไป 999 บาทครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อ 2 คอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ 1,499 บาทเท่านั้นเองครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ Q&A ประจำเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมก็คือคลิปวันนี้ก็เป็นของผมคนเดียวนะ ของน้องแก๊ปก็คือคลิปที่แล้วนะครับใครยังไม่ดูก็ไปรับชมได้นะครับแต่ว่าดูคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคก่อนรับชมครับเร็วๆนี้ผมจะมีเซอร์ไพรส์บอกนะแต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ยังไงก็รอติดตามชมได้เลยนะครับผม ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับเศรษฐพงศ์นะครับวันทรงกรด Q&A แต่ละคนในทีมงาน My Mate Nate ใครทำงานมากี่ปีแล้วบ้างครับโอ้ถ้าไล่ๆนะก็จะมี พี่ชาร์ปคนแรกนะเอาชุดปัจจุบันนะครับผมแล้วก็พี่ชาร์ปน่าจะประมาณ3ปีกว่านะ3ปีได้แล้วก็เพียวประมาณ3ปีผมต่อมาก็ผมก็ประมาณ3ปีนี่แหละแล้วก็มีเจ้าเอ็มนะครับบิ๊กบอยนายแล้วก็ แค่นี้ ประมาณนี้ก็คือทีมงานของยุคปัจจุบันนะครับผมอันนี้ผมก็ไล่เรียงให้ชมแล้วกันนะครับผมคำถามต่อไปครับผมซีโมงก๋วยซีโมงก๋วยโคตรเท่เลย Q&A พี่ก๊อฟคิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสที่จะได้เล่นซ่อนแอบ 24 ชั่วโมงที่โอลด์แทฟฟอร์ดไหมครับผมนี่รอชมคลิปเลยครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นความใฝ่ฝันของผมมากเลยนะครับ24 ชั่วโมงที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะบอกเลยว่า ถ้ามีโอกาสก็ ไม่พลาดต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนนะแต่ว่าโอ้โหช่วงนี้นี่น่าจะยากนะครับผม ถามต่อไปครับ Silver Bullet ครับ Q&A คิดว่าแมนยูยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวอยู่ไหมครับ เป็นคำถามที่เจ็บปวดใจมากเลยนะเอาตรงๆนะ ส่วนตัวผมเองอ่ะก็หวังลึกๆนะ เพราะว่าคะแนนมันก็ยังไม่ได้ห่าง แต่ด้วยฟอร์มการเล่นณขณะนี้มันไม่ work มันไม่ work แล้วก็วันที่ถ่ายคลิปเนี่ย ยังไม่ถึงวันแดงเดือดไงวันแดงเดือดเดี๋ยวก็จะหลังจากนี้แต่ก็ลุ้นนะครับผมว่าเป็นยังไง ถ้าแดงเดือดชนะได้เนี่ยก็มีโอกาสนะบอกเลย คำถามต่อไปครับผมลิขิตพาผล Q&A พี่ก๊อฟชอบนักแข่ง MotoGP คนไหนที่สุดครับ โอ้โห นักแข่ง MotoGP ครับ รุ่นผมนี่เลย ไม่ใช่ The Ant นะ ของผมต้อง The Doctor ครับผมวาเลนติโน รอสซี่นั่นเองครับผม ยุคนี้เป็นยุคที่เก่งมากโอ้รอสซี่กับยามาฮ่านี่เป็นอะไรที่สุดสุดโค่ยสุดโค่ยเลยนะครับผมผมชอบรอสซี่นะ ถามต่อไปครับผม God the Hong Q&A ถ้าพี่ชอบคนคนหนึ่งแต่เขาอยู่สูงมากแบบสูงจริงๆ น่ารักจนเขาจะเลือกใครก็ได้ แต่เรามันคนธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ เป็นพี่ๆจะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง และพี่จะพยายามต่อไปไหมครับ โอ้ปลอบใจผมก็ได้นะครับ โอ้แสดงว่าน้อง God the Hong เนี่ยแอบชอบใครคนหนึ่งที่เขาอยู่สูงๆใช่ไหม จริงๆแล้วว่าความพยายามนะครับผม เราซื้อใจเขาด้วยความดีแล้วก็ความเอาใจใส่ที่เราจะมีให้เขาดีกว่านะครับ ตื้อครับ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะครับ เขาอาจจะไม่เห็นในวันนี้ แต่ว่าเขาอาจจะเห็นในวันข้างหน้านะ คือเราพยายามคุยเราพยายามทักอะไรที่มันดีๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องราวของน้องเนี่ยยังไงก็เอาใจช่วยนะครับผมหวังว่าจะประสบความสำเร็จนะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆผู้หญิงหลายๆคนอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่สูงมากๆที่เขามีเพียบพร้อมแล้วอ่ะเขาต้องการคนเอาใจใส่ สู้ๆคำถามต่อไปครับผม Thailand Beta Farm Q&A ทีมงานคนไหนมาทำงานสายที่สุดและมาสายเป็นประจำ โอ้ย เอาจริงๆเลยนะ มาสายเนี่ยคือมันจะ มี3คนมี M มีเจ้า M นะ เจ้าเพียวแล้วก็พี่ชาร์ปแต่หลังๆก็เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วไม่ค่อยแต่3คนเนี้ย จะมาสายกันประจำประจำ <laughs> แต่ก็ไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดหรืออะไรจนเกินไปก็อาจจะมีธุระหรืออะไรบ้างเป็นบางครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมแอบบอกนะ ผมทำงานมาผมไม่เคยสายมาเลยนะเว้ย จริงๆ ไม่เชื่อไปถามเนทได้ <laughs> โอเคครับผม ต่อไปครับผมสลายุทธ Channel พี่ก๊อฟคิดว่าแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลที่จะแข่ง โอ้พี่ก๊อฟคิดว่าใครจะชนะแล้ว พี่โดจะได้ลงไหมโรนัลโดได้ลงแน่นอนครับ แต่ว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห บอกเลยด้วยฟอร์มการเล่นแล้ว เหนื่อยเหนื่อย แต่แมนยูได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเนี่ย ผมมองว่าลิเวอร์ก็ไม่ได้มาชนะง่ายๆเผลอๆอาจบุกมากๆอ่ะแมนยูอาจจะสวนกลับแล้วแบบรอทีเดียวโป้งปิดบัญชีเลยก็ได้นะครับผม แต่ว่าเป็นเกมที่สนุกพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง แต่ผลการแข่งขันเนี่ย ไม่สามารถเดาได้เลยบอกตรงๆว่าไม่สามารถเดาได้ แมนยูจะแปลกอยู่อย่างถ้าเจอทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะมีแรง ฮึดมาอีกขั้นหนึ่งเลยอ่ะ ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับผม ถามต่อไปครับผมดังแมนชาแนล Q&A พี่ก๊อฟคิดว่าจะทำ vlog เวลาไหน เวลาไปไหนมาไหนไหมครับ เช่นไปเที่ยวต่างประเทศครับ โอ้ แน่นอนครับผมเดี๋ยวอนาคตต่อไปก็อาจจะมี vlog ที่ผมไปสถานที่ต่างๆ มากขึ้นนะครับผมด้วยสถานการณ์ที่มันดีขึ้นแล้วไปสามารถถ่ายไปที่ต่างๆ ได้แล้วก็จะพยายามไปเที่ยวหรือไปอะไร แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆ มาให้ทุกคนได้รับชมแล้วกันนะครับผมยังไงรอติดตามได้เลยครับผม คำถามต่อไปครับผม เคนชยาพัฒน์ Q&A ถ้าไม่มีโควิด พี่ก๊อฟอยากไปโอลด์แทฟฟอร์ดไหมครับ โอ้โห แน่นอนเลย บอกเลยนั่นคือความฝันของผมนะ ยังไง ฝันเนี้ยมันต้องเป็นจริงสักวันหนึ่งผมจะต้องไปให้ได้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผม คำถามต่อไปครับผมทินดอ Q&A ครับ พี่มีความคิดเห็นยังไงกับคำพูด นี้เด็กติดเกมไม่มีอนาคต ความฝันของผมคือนักกีฬาอีสปอร์ต คำว่าเด็กติดเกมไม่มีอนาคตสำหรับผมแล้วไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะว่า อนาคตของเด็กติดเกมอ่ะมันก็เยอะนะ อย่างที่เห็นแล้วมันก็เยอะแต่ว่าอันนั้นคือเขาเป็นนักกีฬาที่มีความเป็นระเบียบค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมนักกีฬา e-sport กับนักกีฬาทั่วๆไปเนี่ย มันต้องมีเวลาซ้อมมีระเบียบวินัยในตัวเองค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะนะ ผมจะแยกระหว่างเด็กติดเกมกับเด็กที่มีความฝันเป็นนักกีฬา e-sport นะครับผมเด็กติดเกมนี่ก็อาจจะเป็นแบบว่าเล่นเฉยๆไม่มีอะไร แต่ถ้าตั้งใจจะเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยต้องขยันซ้อมครับ บอกเลยว่าต้องขยันซ้อม ยังไงก็ไม่เห็นด้วยนะที่บอกว่าเด็กติดเกมไม่มีอนาคตนะครับผมโอเค คำถามต่อไปครับผมอลงกรณ์แสงมณีความฝันที่พี่ก๊อฟอยากทำมากที่สุดคืออะไรครับ ย้อนกลับมาอีกแล้วความฝันของผมนะ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยก็ได้คือโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเองครับผมอยากไปสนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆตั้งฝันนานและตั้งแต่ไม่มีเจ้าแก๊ปจนมีเจ้าแก๊ปอะคือแบบ โอ้เป็นความฝันที่ผมอยากจะทำมานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าชีวิตนี้อยากจะทำให้ได้ คำถามต่อไปครับผมชลัดเซียนเอี่ยม Q&A ในทีมงานมีใครคิดจะลาออกไหมครับ รอดูแล้วกันครับผม รอดูผมบอกได้แค่นี้ว่ารอดู คำถามต่อไปครับผมมุกกี้บานาน่า Q&A ทีมงาน My Mate Nate แต่ละคนกลัวอะไรกันบ้างครับ เอาจริงๆเลยนะคำถามเนี้ย ผมขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะครับผมเพราะแต่ละคนมันก็มีความกลัวที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนรู้ด้วยแหละพูดตรงๆเดี๋ยวไปเจอหน้ากันแล้วมาแกล้งกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดูไม่ดีนะ แต่ก็แต่ละคนมันมีสิ่งที่กลัวอยู่แล้วครับผม <laughs> คำถามต่อไปครับผมบุญชิตแพงดี Q&A ทีมงาน My Mate Nate เคยด่ากันบ้างไหมครับรวมถึงพี่ก๊อฟด้วยครับโอ้ประจำ ด่ากันประจำครับผมโอ้หลังกล้องคือจะบอกว่าเราสนิทกันมากเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวเดียวกันการพูดการด่าการทะเลาะกันมันย่อมเป็นเรื่องปกติของคนที่สนิทกันอยู่แล้วนะครับผมยังไงตรงนี้มันก็มีการด่าอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดที่แบบว่าชกต่อยกันทำร้ายร่างกายอะไรกันอย่างเงี้ยไม่ถ้าโกรธกันอะไรกันน่ะก็คุยกันการคุย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆทุกคนถ้าใครดูอยู่แล้วมีการโกรธใครหรืออะไรใครอย่างเงี้ยโกรธกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็ผมแนะนำว่าคุยกันครับผมเปิดใจคุยกันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยนะครับ โอเคคำถามต่อไปครับผมธนกิจทองขวาง Q&A ใครกลัวผีมากที่สุดในทีมโอ้โหกลัวผีมากที่สุดในทีมหรอมีพี่ชาร์ปอ่ะพี่ชาร์ปอะขี้กลัวไอเอ็มพี่ชาร์ปกับเจ้าเอ็มเนี่ย เอาเรื่องอยู่สองคนเนี้ยเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> อ่ะ คำถามสุดท้ายนะครับผม กอนซาเลส Official พี่เรียนจบอะไรมาครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะผมอ่ะจบบัญชี ผมเรียนบัญชีมาหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นนักบัญชีนะเว้ยแต่ความรู้ที่เรียนมานี่ก็คือแทบจะคืนครูไปหมดแล้วครับ <laughs> นั่นแหละครับผมก็มาทำงานสายนี้ก็คือไม่ได้ทำงานตรงสายนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็คำถามสำหรับเดือนตุลาคมของผมเนี่ยก็จบสิ้นเป็นเท่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วใครดูถึงตอนนี้ก็รอดูนิดนึงแล้วครับจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับยังไงก็รอติดตามได้เลยนะครับผมโอเคส่วนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ